สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ ในช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์มานี้นะคะ มีบางอย่างที่ขอนแก่น ที่นินจากัลสังเกตแล้วก็เห็นด้วยตัวเองนะคะ ก็คือตามสี่แยกต่างๆ อย่างเวลาก่อนเราจะมานั่งในห้างอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็จะมีสี่แยกไฟแดงใหญ่ๆ ทีเนี้ยตรงบริเวณสี่แยกที่ผ่านมาในจังหวัดขอนแก่นนะคะ มันก็จะมีพวกที่ขายของต่างๆ พวกขายนม ขายโดนัท ขาย เอ่อ ถั่ว ถั่วต้ม ผลไม้ น้ำอัดลม ขายอะไรล่ะ ขาย ขายหลายอย่างพวงมาลัยนี่เป็นขาประจำเลย แต่ว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มาเนี้ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีวันหนึ่งที่ขับรถมารับลูก แล้วก็กำลังจะกลับบ้านกันก็ออกเส้น ถนนอ่า สายหลัก ถ้าไปทางนี้ก็ไปอ่าบ้านไผ่กรุงเทพ ถ้าไปทางนี้ก็จะไปทางอ่ะ ออกไปทางมหาลัยขอนแก่นอุดรหนองคายไปนู่นนะคะ ก็เราก็อยู่ตรงสี่แยกไฟแดง เราเห็นเด็กนักเรียนใส่ชุดนักเรียนเลยนะคะ แต่ว่าปิดปิดผ้า แมสปิดปากไว้ ทั้งฝุ่นทั้งควันท่อไอเสียทุกอย่างนะคะ เด็กก็เดินมาก็บอกว่า ซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับ วันนั้นรู้สึกว่าเขาจะขายนม แล้วก็พอดีว่าที่บ้านเนี่ยนินจากัลจะซื้อนมไปให้ลูกชาย ดื่มเป็นประจำเพราะว่าเขากำลังอยู่ในวัยที่เติบโต ก็ หนึ่งร้อยบาทครับ เราก็เลยหยิบไปห้าสิบบาท แล้วก็ให้เขาต่างหาก แล้วก็บอกว่าแม่ให้หนูเพราะว่าหนูเป็นเด็กดี สู้ๆนะลูก อ่ะ ทีนี้พอเราให้เสร็จปุ๊บเขาก็ไหว้ขอบพระคุณครับเขาก็เอานมให้เรา แล้วเขาก็หยิบร้อยห้าสิบบาทไปคือหนึ่งร้อยบาทนั่นเป็นค่านม แต่ห้าสิบบาทนั่นก็คือเราให้เป็นกำลังใจสำหรับเด็กนักเรียน ดูแล้วน่าจะอยู่ช่วงประมาณมัธยมต้นนะคะประมาณมหนึ่งมสองมสามแต่ว่าดูไม่ทันว่าโรงเรียนไหนแต่ชุดนักเรียนเลย แล้วก็ตัดผมทรงนักเรียนคือไม่ได้ปลอมตัวเป็นนักเรียนจริงรองเท้าผ้าใบสีน้ำตาล ทีนี้ เราก็เลยหันมาคุยกับลูกว่า เอ่อจะเป็นไปได้ไหมลูกที่ถ้าเกิดว่ามันมีลูกมหาเศรษฐีที่แบบว่าอยากจะลองใช้ชีวิตแบบ เอ่อแบบนี้ดูอ่ะ แล้วก็ปลอมตัวมาใส่แมสปิดปากใส่แว่นตาใส่หมวกแล้วก็หาเสื้อผ้าเก่าๆเพื่อนมาใส่แล้วก็มาเดินขายของ ตามสี่แยกไฟแดง โดยที่ไม่ให้พ่อกับแม่ตัวเองซึ่งเป็นเศรษฐีหรือมหาเศรษฐีเนี่ยรู้ว่าเวลาเลิกโรงเรียนก็แกล้งบอกคุณพ่อว่าติวกับเพื่อนอยู่นะทำการบ้านอยู่ทำงานกลุ่มอยู่อะไรเงี้ยจริงคือมาเดินขายของตามสี่แยกไฟแดง ลูกชายคนเล็กก็เลยบอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอแม่ก็ไม่แน่สิ ถ้าเป็นแม่นะแม่ก็อาจจะทำก็ได้เพราะว่าแม่อยากจะรู้ว่าชีวิตมัน ที่มันแตกต่างจากที่เรามีชีวิตอยู่มันเป็นยังไงคนที่เขาจนกว่าเราก็เป็นยังไงมันอาจจะมีคนคิดทำ ถ้าเป็นแม่แม่ก็อาจจะทำก็ได้เพราะแม่เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบแปลกๆชอบทำอะไรที่แบบ ทดลองด้วยตัวเองอยู่แล้วอะลูกมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าคุยกับลูกแบบนี้แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่เนี่ยจะกันคุยวันนี้ก็คือว่าพอดีวันนี้ก็มาอีก มารับลูกนะคะเพราะช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ตัวเองก็มาธุระที่ในขอนแก่นด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็เลยพาลูกมาซ้อมสเก็ตบอร์ดอยู่แล้วตัวเองก็เลยอ่ะนั่งรอนั่งไลฟ์แล้วก็นั่งเขียนงานตัวเองไปก็มันก็มีสี่แยกแล้วก็วันนี้เจอเด็กสองคน คนแรกเดินมาแต่ไม่ใช่คนเก่านะคนละสี่แยกเดินมาชุดนักเรียนน่าจะเป็นอ่ะถ้าไม่ใช่อ่ะ มอต้นก็น่าจะเป็นชั้นประถมปลายประมาณปห้าหกเพราะสูงๆผอมๆแล้วเขาก็เดินมา เราก็รอละหยิบใบยี่สิบบาทเอาไว้เขาก็เดินมาใกล้เราก็กวักมือเรียกเขาลูกๆมานี่ กดกระจกลงแม่ไม่ซื้อนมนะครับแต่ว่านี่แม่ให้หนูเป็นรางวัลเขาก็ไหว้ขอบพระคุณครับสู้ๆนะลูก ที่ปรากฏว่ารถมันก็เคลื่อนมาเราก็จะตีเลี้ยวขวานี้ ก็มีเด็กคนหนึ่งอยู่ไกลๆ ห่างหน้าเราไปประมาณสี่ห้าคันรถแต่ว่าเป็นเด็กประถมเลยอ่ะอ้วนๆเตี้ยๆใส่ชุดนักเรียนเลยกางเกงสีน้ำตาลแต่ตัวอ้วนๆคือดูแล้วไม่น่าจะน่าจะเกินปหกอ่ะน่าจะปปห้าสี่ปห้าปหกอะไรเงี้ยใส่ชุดนักเรียนเลยนะคะแล้วตัวเล็กกว่าเด็ก คนเมื่อกี้เนี่ยประมาณเท่าหนึ่งก็คือน่าจะประมาณเท่าใต้รักแร้เรา เขาเดินอยู่ไกลมากประมาณสี่คันรถเราเรียกเขาไม่ได้เราก็เลยหาหาเหรียญเอาตายแล้วฉันไม่มีฉันมีใบห้าสิบกับใบร้อยแล้วก็เจอเหรียญห้าอยู่สามอะไรเงี้ยก็ กำมาจากกระเป๋ากะว่าเดี๋ยวรถเคลื่อนเคลื่อนไปก่อนจะเลี้ยวขวาเนี่ยถ้าเด็กเขาจะอยู่ตรงมุมที่ขายของเนี่ย จะให้เด็กคนเนี้ยซึ่งตัวเล็กกว่าเด็กคนแรกเนี่ยอีกสิบห้าบาท ทำไมนินจากัลย์ต้อง ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ทำไมถึงต้องให้รางวัลเด็ก ลูกชายบอกว่าแม่มันอาจจะเป็นเทคนิคก็ได้นะพวกคนที่เขาเป็นเจ้าของพวกสินค้าบริการพวกนี้เขาจ้างเด็กมาขาย แล้วเด็กก็เลยเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้ขายดีเพราะทุกคนก็สงสารเหมือนแม่น่ะช่วยกันซื้อบ้างช่วยกันทิปช่วยกันแถมช่วยอะไรบ้างก็เลยบอกว่า ถ้าลูกคิดอย่างนั้นมันก็ถูกลูกอาจจะเป็นอย่างนั้นมันอาจจะเป็นความคิดของผู้ใหญ่ที่ฉลาดมากพอที่จะอยากให้ยอดขายตึงเยอะๆแล้วก็จ้างเด็กมาขายต่อชั่วโมงว่าชั่วโมงนึงเอาไปกี่บาทแต่ว่าถามว่าถ้าเป็นลูกคนรวยจริงๆเนี่ยจะมีใครมายอมเดินตามถนนสี่แยกรถเยอะๆใส่ชุดนักเรียนไหมกลับบ้านแล้วทำไหม ใช่ค่ะ มันจะมีใครทำไหมถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นเป็นคนที่ฐานะดีพ่อแม่เลี้ยงดูดีมีฐานะดีกิจการร่ำรวยอาจจะไม่ร่ำรวยก็อาจจะปานกลางแต่ดีแล้วก็ไม่มีความเดือดร้อนเรื่องจะต้องหาเงินรายได้ค่าใช้จ่ายเองไม่ว่าจะเป็นการไปซื้อของตัวเองอยากได้ หรือว่าการไปเรียนหนังสือหรือว่าการอาจจะหาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวในช่วงที่พ่อแม่ตกงานมีคนป่วยในบ้านน้องกำลังเรียนตัวเองก็กำลังเรียน มันคงไม่มีคนรวยหรือว่าลูกคนที่มีฐานะอันพอจะกินคนไหน ที่พอเลิกเรียนปุ๊บสี่โมงไม่ได้กลับบ้านสี่โมงครึ่งต้องมาตรงสี่แยกบางวันแดดก็ร้อนจัดมากบางวันก็ฝนตกบางวันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ต้องมาใส่ชุดนักเรียน ถ้าฝนตกก็ใส่เสื้อกันฝนบางๆที่เขาให้ แล้วก็มาหิ้วของขายถุงละ ร้อยบาทห้าสิบบาทยี่สิบบาทขายพวงมาลัยขายอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นนายจ้างคิดแบบนั้นแล้วก็จ้างเด็กมาเป็นคนที่เดินขายตามสี่แยกเพื่อจะทำยอดขายเด็กก็ต้องได้ค่าจ้างตอบแทนถูกต้องไหมคะ และถ้าหากว่าเด็กคนนั้นไม่มีความจำเป็นจริงๆในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าเขาจะทำอะไร อาจจะทำเพื่อซื้อของเล่นซื้อสิ่งที่เขาอยากได้แล้วพ่อแม่ไม่มีเงินซื้อให้ เหมือนลูกชายที่บ้านเหมือนกันนะคะนินจากัลจะสอนลูกมาตลอดว่าแม่เป็นคนเดียวที่หารายได้ทุกอย่างแล้วก็เลี้ยงดูพวกหนู แล้วไหนแม่จะเจ็บป่วยไหนจะต้องค่ายาทั้งของแม่ทั้งของลูกและอะไรอีกจิปาถะเพราะฉะนั้น เวลาลูกๆอยากจะได้อะไรเนี่ยนินจากัลจะสอนมาตั้งแต่เด็กเลยว่าเขาจะต้องเก็บเงินเองก่อนส่วนหนึ่ง แล้วถ้าขาดเท่าไหร่ ในสิ่งที่เขาอยากได้แล้วมันมีประโยชน์สำหรับที่เรามองว่าไม่ฟุ่มเฟือยเราจะเติมให้ลูก เราทำแบบนี้มาตลอดซึ่งปรากฏว่า ลูกเราทั้งสามคนเลยคือน้องนนท์น้องนัทน้องนิวเนี่ยเขาทำกันเป็นกระบวนการเลยคือเขาน่ารักมาก จำได้ว่าน้องนิวเนี่ยตอนสมัยเขาประถมเขาวาดรูปเก่งใช่ไหมคะเขาก็รับจ้างวาดภาพให้เพื่อนภาพนี้สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท วันหนึ่งลูกก็เอาเงิน กำมาให้แม่บอกว่าเนี่ยรวมได้ทั้งหมดสามร้อยกว่าบาทละ แต่ผมต้องการห้าร้อย ก็เลยบอกว่า ลูกจะซื้ออะไรครับ เนี่ยผมรับจ้างวาดรูปกับเพื่อนมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยสะสมเงินมาใบละเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความยากง่ายของภาพ เพื่อนชอบเหรอลูกครับเพื่อนชอบ ก็เลยขาดอีกร้อยต้นๆลูกจะไปซื้ออะไรลูกผมอยากได้เสื้อกันหนาวที่มันเป็นแบบนี้พี่นี่เขาก็อธิบายแบบ เราก็ให้ลูกไปแล้วก็พาลูกไปซื้อเสื้อกันหนาวคือเราเติมให้ลูกอีกร้อยกว่าบาทจากสามร้อยกว่าบาทที่เขาเก็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้วันเดือนสองสามเดือนมาคือรับจ้างวาดรูปให้เพื่อนที่โรงเรียนเขาวาดการ์ตูนเก่งอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วอย่างพี่นนท์คนโตเนี่ยเขาอ่ะจะต้องใช้โทรศัพท์ พอเขาเริ่มอ่ะเข้าเรียนที่วิทยาลัยตอนนั้นจบจากมัธยมแล้วก็ไปเรียนวิทยาลัยเขาต้องใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ก็อยากได้เครื่องที่ดีๆหน่อย ให้ใช้แค่โทรแค่รับเพราะว่าเด็กทุกวันนี้เขามีการเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็ตั้งราคาไว้ที่ประมาณ สี่พัน บาทปรากฏว่าเขาไม่เคยบอกคุณแม่เลยว่าเวลาเลิกเรียนที่วิทยาลัย เขาบอกว่าวันนี้เขาจะกลับดึกนะกับรุ่นพี่จะซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นพี่กลับเขากลับสี่ทุ่มห้าทุ่มบางวันเขาก็โทรบอกคุณแม่ว่าเขาพักกับรุ่นพี่เขาทำงานกลุ่มแล้วกลับไม่ทันรถไม่มีแล้ว ผ่านไปสองเดือน นนมาพร้อมกับบอกแม่ว่าแม่ครับนนอยากได้มือถือ รุ่นนี้มันขายมือสองสี่พันบาทแต่ว่านนหาเงินรวบรวมได้ทั้งหมดลูกไปหามาจากไหนลูก ลูกเอาเวลาไหนไปหาเงิน หามาจากไหนไหนบอกแม่สิทำไมแม่ไม่รู้ลูกไปทำงานหาเงินมาได้สามพันบาท เขาก็บอกว่าเขาเล่นเกมชนะเกมในอ่ะ เกมออนไลน์ แต่ไม่ใช่มาการพนันนะเกมออนไลน์ที่มีแต้มสะสมแล้วก็ได้ของรางวัลมาเป็นพวก พวงกุญแจมัสคอตเป็นพวกเสื้อเป็นพวกหมวกอะไรที่เป็นของแบรนด์เนมจริงๆที่เป็นแบบของลิขสิทธิ์อ่ะส่งมาให้เขาแล้วก็โพสต์ขาย อย่างชิ้นนี้ส่งมาราคา หนึ่งพัน บาทเขาได้มาเขาก็โพสต์ขาย หนึ่งพัน บาทใครได้ก็ได้ไปเลยเขาก็ได้พันบาทมาแล้วก็ที่เหลือเขามาสารภาพกับแม่ตลอดว่าเขาไปรับจ้างเป็น บอยเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารและโรงแรมกับรุ่นพี่รุ่นพี่พาไปได้คืนละสามร้อยบาทเก็บรวบรวมมาหลายเดือนก็ได้มา สามพัน บาทขาดอีก หนึ่งพัน บาท ก็เลยมาขอคุณแม่บอกว่าแม่ช่วยนนท์ได้ไหมครับอีกพันหนึ่ง นนท์จะได้ ไปเอาเครื่องที่นนท์จองไว้ สี่พัน บาทเครื่องนี้เลยเราก็ให้ลูกอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันเนี้ยกำลังจะบอกคุณว่า สังคมขอนแก่นตอนเนี้ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ในส่วนตัวลึกๆไม่ว่าจะมองในแง่ดีหรือว่าแง่ไม่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีอย่างวันนี้มีความสุขมากที่ได้ให้เงินเด็กไปยี่สิบบาทไม่ได้ซื้อของกับเขา รอบก่อนนู้นให้ไปห้าสิบบาทแล้วก็ซื้อนมเพราะว่าลูกอยากได้นม แต่ว่าวันนี้ก็คือเสียใจนิดนึงว่าพอรถจะเลี้ยวขวาเข้าแล้วก็เด็กคนนั้นน่ะ ที่จะเอาสิบห้าบาทให้เขาเด็กตัวเล็กๆที่อยู่น่าจะอยู่ประถมเนี่ยเขา เขานั่งลงเขานั่งลงตรงฟุตบาทตรงที่อยู่กลางเกาะกลางถนนแล้วมันไกลเกินไปแล้วรถกำลังตีเลี้ยวขวาทุกคนก็จี้ก้นเรามา เราจะไปเรียกเด็กแล้วจอดตรงมุมตรงเลี้ยวเลยมันก็ไม่ได้มันเป็นสี่แยกใหญ่เราก็ได้แต่ชะเง้อมองด้วยความเสียใจว่าเราไม่ได้เงินไม่ได้ให้เงินสิบห้าบาทแต่กับเด็ก คนที่เป็นเด็กประถมที่เดินขายของแล้วเขาก็นั่งแบบเขาถือโมอะไรนั่งแบบอยู่ข้างเหมือนเหนื่อยๆเหมือนแบบเลิกเรียนมาใส่ชุดนักเรียนอยู่แล้วก็ใส่หมวกกันฝนฝนกำลังลงพรำๆตัวเองต้องมานั่งมาเดินขายพวงมาลัยนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะไม่ได้ไม่ได้พูดเพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพื่อนรักกันที่สนิทกัน พี่น้องเพื่อนฝูงทั้งหลายเนี่ยมองว่า นินจากัลมาเชิญชวนว่าให้ช่วยกันซื้อของหรือว่าสนับสนุน เด็กที่ขายของตามสี่แยกไฟแดงที่ใส่ชุดนักเรียนอันนั้นแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่าน แต่ถ้ามองในมุมของว่ามีคนจ้างงานและให้เด็กทำงานเป็นชั่วโมง เพื่อที่จะเรียกเรตติ้งว่าให้คนสงสารเด็กแล้วก็ซื้อของโอเคเด็กก็ได้ค่าจ้างอันนั้นไม่ผิดอะไร นะคะแต่ว่าก็ต้องมีกฎหมายเด็กดูที่เรื่องของแรงงานการใช้แรงงานเด็กมาควบคุมด้วยอันนี้แน่นอนถ้าเขาเดินขายเปิดเผยอย่างนี้นายจ้างก็ต้องทำถูกต้องอยู่แล้วเมื่อตำรวจขอนแก่นไม่ปล่อยเอาไว้แน่ๆใช่ไหมคะประการที่สองก็คือ เด็กที่มาขายของมารับจ้างแบบนี้ไม่ว่าเขาจะได้เงินจากการทิปหรือว่าจากการที่คนที่จ้างเขาให้มาเดินขายของ หรือของที่เขาขายน่าจะเป็นของพ่อแม่เขาเองครอบครัวเขาเอง เราไม่ทราบเพราะเราไม่มีเวลาคุยกับเด็กแต่ว่า ส่วนหนึ่งของน้ำใจเล็กๆของเราเรายินดีที่จะให้เด็ก คนละยี่สิบบาท หรือว่าบางทีเรามีเศษตังค์น้อยให้สิบบาทให้ยี่สิบบาท ห้าสิบบาทแล้วแต่ เศษเงินที่เรามีในกระเป๋า ถึงจะเจอหลายคนเราก็อยากให้ทุกคน เพื่ออะไรทราบไหมคะ หนึ่งนินจากัลเป็นคนที่รักเด็กมากสอง นินจากัลเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาปีนี้ปีที่สิบหก ลูกชายสามคนอย่างที่เล่าไปตอนที่แล้วว่าเขาก็เติบโตมาแบบนี้เขาหาเงินเองบางทีเขาก็ไปทำอะไรที่ไม่บอกแม่แต่เป็นสิ่งที่ดีจนได้เงินมาเกือบครบขาดนิดหน่อยเขาก็มาขอแม่ว่าจะซื้ออันนี้นะแม่เห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยขอเพิ่มตรงนี้ตรงนี้เราก็ให้เขาลูกสามคนจะทำแบบนี้มาตลอดแม้แต่ระยะหลังที่เขาซื้อ ออร์แกนไฟฟ้านะ เขาซื้อคีย์บอร์ดนะ เขาอ่ะซื้ออุปกรณ์เครื่องเสียงที่จะติดตั้งในห้องซ้อมดนตรีเขาหรือว่าห้องอ่ะไลฟ์สดเขาเขาซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเขาซื้ออะไรที่มันเป็นหลักหมื่นขึ้นไปแล้วอ่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกทำเสมอแล้วเราก็ภูมิใจมากๆนะคะ ก็คือเขาเก็บเงินกันก่อนส่วนหนึ่ง จากการที่เขารับจ้างทำงานต่างๆให้เพื่อนบ้างช่วยครูบ้าง แข่งขันเกมประกวดต่างๆในอินเทอร์เน็ตบ้างในโซเชียลมันจะมีอะไรเยอะให้เด็กประกวดกันแล้วก็ได้เงินนะคะแล้วก็บางทีก็ไปทำงานพิเศษ ไปถ่ายภาพนอกสถานที่ช่วยรุ่นพี่น้องนัทตอนนี้นะไปเล่นดนตรีช่วยวงของอาจารย์คนนี้ขาดคีย์บอร์ดเอาไปน้องนัทไปคืนนี้น้องนัทได้แล้วสองพันพันหนึ่งอะไรห้าร้อยแล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะเขาก็เก็บสะสมมาแล้วอย่างเขาจะซื้อคีย์บอร์ดตัวใหม่หมื่นสองเขาหามาได้แล้วเก้าพันห้า ขาดอีก สองพันกว่าบาท เขาถึงมาบอกคุณแม่ว่าเขาได้ขนาดนี้ละเงินรางวัลตัวนั้นได้สามพันตรงนี้นี่จดจดมาให้แม่ดูแม่ก็จ่ายเพิ่มให้เขามันเป็นการฝึก ให้ลูกของเรารู้ว่า เขาจะต้องรับผิดชอบตัวเองส่วนหนึ่งเพราะว่าแม่ ไม่ใช่คนรวย แล้วมีแม่เพียงคนเดียวที่หารายได้และแม่ก็ไม่ใช่คนที่แข็งแรง และแม่ก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่จะ เอามาให้ลูกได้ใช้ในสิ่งเหล่านี้เพราะลูกอยากได้อะไรลูกต้องหาเองอันนี้เขาเรียกว่าการเลี้ยงแบบฝรั่งแบบชาวตะวันตก แต่ว่าที่เหลือแม่จะ support ถ้ามันไม่เกินกำลังของแม่แต่ถ้าเกินกำลังของแม่รออีกนิดนึงอืม อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกับลูกเลี้ยงลูกแบบเพื่อนมันพอวันนี้มาเห็นเด็กขอนแก่น หลายๆคนออกมาขายของตามสี่แยกไฟแดงในช่วงเลิกเรียน ก็อยากให้พวกเราผู้ใหญ่ ช่วยกันดูช่วยกันพิจารณา นะคะ เรียกได้ว่ามองในมุมของผู้ใหญ่ ที่คิดว่านั่นถ้าเป็นลูกเราเป็นคนมาทำ หรือถึงไม่ใช่ลูกเรา การที่เด็กสักคนหนึ่งจะเสียสละเวลาของตัวเขาเอง มาทำในสิ่งที่ ดีสำหรับตัวเขา ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังเขา เขาอาจจะไม่มีเงินไปโรงเรียน ครอบครัวก็อาจจะยากจนมากแม่หรือพ่อเขาอาจจะตกงานหรืออาจจะมีคนเจ็บป่วยในบ้าน ถึงแม้เราจะไม่ซื้อของช่วยเขาเงินที่เราทิปให้เด็กเพื่อเป็นกำลังใจแก่เด็กแล้วบอกว่าสู้ๆนะลูกหนูเก่งมากยี่สิบ สิบบาทสามสิบ ห้าสิบหรือร้อยหนึ่ง มันมีค่ามากๆนะคะ